ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ ยินดีต้อนรับสู่รายการพี่ปุณปุณซีเฮดวันนี้ผมจะมาเอ่อสอนวิธีการกำหมัดนะคุณผู้ชมครับอ่า ซึ่งผู้ชมเนี่ยบางท่านอาจจะกำหมัดเป็น แต่ว่าอาจจะไม่ถูกวิธีนะ วันนี้เนี่ยผมได้ทำการสอนวิธีการกำหมัดไปแล้ว แต่ว่าเป็นคลิปรวมๆกับคลิปที่ผมสอนต่อยมวยนะอ่าโอเคแต่อันนี้ผมจะมาสอนกำหมัดแบบเดี่ยวๆเลยแบบไม่มีการสอนอาวุธอื่นนะเค ก็อย่างอย่างแรกถ้าเกิดผู้ชมจะต่อยมวยไทยหรือมวยสากลหรือว่าจะไปต่อสู้กับไอ้พวกเพื่อนที่อยู่หลังห้องไอ้พวกชอบรังแกคุณผู้ชมก็ต้องกำหมัดให้เป็นก่อนนะอ่าเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยก็คลิปนี้เราไปดูเลยผู้ชมครับไป อย่างแรกเนี่ยก็คือคุณผู้ชมทำอย่างนี้ครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยงอ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย แล้วก็นิ้วนางลงเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะงออย่างนี้ อ่า พองอได้อย่างนี้ปุ๊บคุณผู้ชมก็เอานิ้วโป้งของเราเนี่ยค่อยๆสอดมาอย่างนี้นะ อ่าปุ๊บอย่างนี้ มันจะได้เป็นทรงนี้นะคุณผู้ชมครับอ่าโอเคนี่คือการกำหมัดที่ถูกต้องนะสวยด้วยนะคุณผู้ชมเออเวลาเวลาเวลาคุณผู้ชมจะต่อยเนี่ย คือให้คุณผู้ชมเนี่ยก็คืองอมืออย่างนี้ แต่ว่าไม่ใช่งออย่างนี้นะไม่ใช่นะค่อยๆงออย่างนี้ อ่า แต่ว่าไม่ต้องงอมากจนเกินไป ให้เวลาต่อยแล้วมัน ให้มันเข้าตรงสันหมัดนะคุณผู้ชมเพื่อให้ศัตรูของเราเจ็บมากขึ้น และเพื่อให้หมัดของเราหนักนะคุณผู้ชมครับ อ่าโอเค ผู้ชมท่านอื่นบางท่านก็อาจจะกำอย่างนี้ บางคนก็อาจจะกำอย่างนี้ หรือบางคนก็อาจจะกำอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ ใช่แต่กำหมัดที่ถูกต้องคือห้ามเดนิ้วโป้งออกมาไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วโป้งอาจจะซ้นหรืออาจจะหักได้เลยนะ ให้ให้ให้ผู้ชมเนี่ยเก็บนิ้วนิ้วโป้งให้ดี แล้วก็อย่าเอาออกมาเป็นอันขาดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาต่อยไปเดี๋ยวมันจะซ้นนะผู้ชมครับอ่าโอเค สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเวลาต่อยปั๊บเห็นป่ะมันจะเข้าตรงนี้ ถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมต่อยผมก็จะปั๊บนี่เจ็บแน่นอนคุณผู้ชมอ่าโอเคคลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วก็มาสอนคุณผู้ชมกำหมัดเฉยๆเผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปต่อสู้นะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย